สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไป
โอ้ยออกปลาบัว
วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้นะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวบอกกูเนี่ยมึงก่อน กูเคยไปเอายางอยู่ผู้โลน
ไปกับน้องโม่จ้ะกับน้องโม่ น้องโม่กับน้องหวังนะจ๊ะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอมึงนะคะว่าสิได้อย่างแน่
พ่ออยู่ละ ยาบักหลายนะมึง
เคยออกมานี่อยู่
อย่าบ่เนาะ
หาเห็ดจ้าพี่น้อง หาหน่อไม้
เอาใหม่มาแหงข้างนอก
อ๋อมันไม่เขาสับเบิร์ดตัว ได้ราคานอนหนึ่ง อืมอ๋อเลิศเอออืม สองนอเอากระสอบอยู่กับหวัง
เอ้า ตัวอะไรบ่เฮานี่ก็ได้
ได้ทำไมสองนอ หาหน่อไม้วนไปค่ะ
ไม่ให้กูแหงกับพ่อใช่บ่
ทีมงานมาหาหน่อไม้จ้า
อุ้ยสับก่อนอีกล่ะ
มันก็ขุดลึกๆที่ล่ะ
มันสับก่อนดิ
คุณอีกนอนหนึ่งอยู่คุณ อีนอนไม่ได้คุณตา <laughs> บักหวาง มันก็บ่มาวะ
นี่กูหัวไปเอาบ่
มันม่วงมันก็บ่มา
แล้วก็มันเลย วาง มึงขาไม่ฟังคุณบ่ มึงขาไม่ฟังคุณบ่
เออหาทีมงานก็ค่ะ
ฮะ มึงอยู่สาย มึงขาไม่ฟังคุณบ่ มึงอยู่สายสัน อีพี่หอบเอามึง
<laughs> โอ้ยกูต้องออกมาทำไมบริสูโอ้ยแนวใส่แนวใส่อยู่กับมัน
โอ้จะมาถ่ายฉันทำไม
เดี๋ยวจักนอนแล้วเดี๋ยวจักนอนแล้ว
มาได้ฉัน
เดี๋ยวจักนอนแล้วมึงเดี๋ยวจักนอนแล้วมึงใส่นี่ ทีมงานเฮาค่ะพี่น้องค่ะทีมงานค่ะ <laughs> ทีมงานค่ะลม ลมคุมตะกุยตะกายมาก
นี่นอนหนึ่งก็บอก
ใส่
ไม่เป็น
โมนมาเห็นบอก
มันมาจกเนี่ยหวัง
อีพวกคือเหมือนเขามาเลิกนี่นะเถอะ
หวังมาจกเนี่ย
ใส่
คุณ
มึงทังที่หรอ
ทั้งจังไหนกระเทียมกูยังหัวตะป่าย
เอานี่
โอ้กูเก่าจกบ่ถึง
ใส่นี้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  อย่า
พอได้ทำไมแล้วกับว่าสับค่ะพี่น้องค่ะ ปอกเปลือกมันออก ปอก ปอกเปลือกมันออก มันจังได้หลายๆมันจังบ่ได้เอาเมื่อนะ
กูว่าจะสอบนั่นหน่อยๆเขาสิว่าเขาบ่คุ้มค่า
เอาอีห่าดิ
อีหลีเชื่อกูเลยเฮ้ย
บ่สอบมึงสิแบกเนาะ
แบกไหม
เอาคือถ่ายเอาอีโม่ครับ
เออมันขึ้น
น้ำไม้จ้า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อันนี้เขาเรียกน้ำไม้อย่างวะสม
มันไล่
น้องไม่พูด
น้ำไม้ไรจ้า น้ำไม้ไรน้ำไม้ผู้
โอ้บอกหวังคักคักนี่
เอากูกระดึงมาโลดกูกำได้กูกระดึงมาโลด
กินยังมันละเฮ้ย
ยุ่งกับศิลาจักหน่อยด้วยค่ะ
อ่ะวะ
มีป่า
อีโบมึงจะสอมจังซี่สอมอองสิเลย
โอ้ย
ไปหัวกระล่างต้มแกงโลด
โอ้
เขาไม่ได้เอิญปอกนะคะเขาเอิญสอมเขาสอมเพื่อนรถมอไซค์นี่
สัวคัก
อีตักมึงอย่าไปเอาลงเลยตัก
พี่น้องเขาจะได้ทางทางยุโรปมันจะได้หัวว่าพี่ทำไม กูยังมี เอฟ ซี จากญี่ปุ่นอยู่นี่ เราเหม็นดีดีเลย เราเหม็นดีดี
นี่อีนี่ก็ได้
บรรยากาศป่าแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะเราซื้อเป็นบรรยากาศป่านะคะ วันนี้ก็จะเอาแต่ละใหม่นะคะแล้วก็เมื่อนะคะ
เอาอีมันก็เร่งใส่กูคักแท้
แบบเช้าสวนนะคะด้วย บรรยากาศดีมากนะคะ
อีว่าเป่าเฮ็ดเป่าเมื่อโม่โม่โม่อีห่านี่
กูเฮ็ดจังได๋กูเฮ็ดบ่ได้กูไม่มีด
มึงเอาโยมีกูเห็นมึงก่อน
เอามือปอกไอ้ตัว
มันบ่สัตว์เลยบักหวังเบา
เอาเกี่ยวกันหยัง
มึงเห็นกูหัวเด้
เมื่อนี่ก็มาแกงหลุดนี่ไหมครับ นี่คือวิธีการตัดหน่อไม้
อันนี้ค่ะ
ทำแบบนี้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 
นี่ค่ะ
แบบนี้แล้วเราก็ดิ่ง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 มันออกแบบนี้แบบนี้ แล้วต่อไปเราก็ไปล้างไปไปเหงียนมัน
มันเงียน
โอ้กูใจเดียว
ไปเงียนมันค่ะ
แล้วก็ไปเหงียน
ไปเงียนแต่มันก็ไม่เงียนนั่นออกอ่ะ
ไปเหงียนแล้วก็มาแกงเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะจ๊ะ อี พี ต่อไปนะ
ยังไม่มาตัดสักอัน
มันก็จะอีตาเนี่ยสูเสียงก็อีตาแบบนี้อีพี่ทำไมนะสมมติว่าอีตาเป็นไงสู
น่าแต่
อีตาไหมส้นมาหรอเนี่ย มาหาทำไม
มันสิได้มาหรอ อยากลูกอยากเต่า
ช่องไหนเนาะล่ะช่องไหนเนาะค่ะ ก็ได้นะช่องไหนเนาะค่ะ สองฉันแบบว่าสไตล์ออกไปทางแบบว่า แบบว่าเงี้ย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 นะแต่ว่าก็เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดของทางกันนะเอออันนี้ค่ะเอาก็มาช่วยท่านผู้ชมมองก่อนแน่
โอ้ยมีเบอร์สุดทางบ่ต้องมาทางช่องทาง เออ ไปดูนะจ๊ะมันต้องทำแบบนี้แบบนี้
อันนี้ค่ะทุกคนค่ะเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่า ปอกค่ะปอก <laughs> คือแมงก็เงียงออกค่ะ
เงียนออกเงียนมันออก
เงียงออกค่ะเงียงออกพวกมันเงียงออกอ่า เงียงออก เงียงค่ะเงียงออก เงียงออก เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างไปเหงียนแล้วก็ไปแกง
เรียบร้อยนะ เลิศ เลิศค่ะ เออ ล่าสุดค่ะป้าขามคว้างมา เป็นฟูเป็นแปลนไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เอาท่าอีกก็บ่อยู่นี่
<laughs> เป็นเจ้าโอ้ อีกหนึ่งญี่ปุ่น เป็นคลองอยู่ในป่าพุ่น จวดจวดจ้าได้หลายแล้ว เครื่องกระสอบแล้วเสร็จเมื่อเรา <laughs> หลังจากที่เขาได้มาใหม่นะคะเขาก็สีเมื่อนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งจ้าทีมงานเราเขาใช้หน่อย หน่อยเอาไปกระสอบด้วยสู่ เดี๋ยวพี่น้องหน่อย
ว่าแม่มึงบอกดูดีหลาย
จน จน พายจนเซ
กระสอบหัวอาหารมันก็สิเต็มอยู่ดอกนี่
เออน่าสัว
มันสอบน้ำตาล
<laughs> เอาวางใส่เอามากินน้ำขอกินน้ำกับหมูจ้า
ซุ่มหมูเขาจนว่าอั่นแบกเขาแบกเขาหน้าไดก็ไปตะไปอยู่ไปตะมันคันไปหน้าบอกว่าบ่อยากไปว่าซั่น
เพียง
มันสอนน้ำตาลมึงลองเบิ่งแล้วมึงหน้ากูมันงวงกากระต่ายบัน
เดี๋ยวพาไปถ่ายเบิ่งตอนข้าวแกงแล้วด้วยค่ะพี่น้องจะถ่ายเบิ่ง
อีตักมึงเคยไป ให้เขาหน้าอีโมป่ะ
เคยเนาะสอบบักไงหนึ่ง
ปีหนึ่งไปว่าตัก
บ่เมื่อย
ไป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 หิวน้ำแห้งเลย
ไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่สูบ๊ายบายแน่
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยไปแก่รถบ้า
ย